อันนี้คือแบตเตอรี่
Battery forward.
ต้องใส่แบตเตอรี่ไว้ในนี้
อ๋อ
เสร็จแล้วมันจะทำให้อันเนี้ยทำงานในการดูดูว่าเครื่องบินน่ะมันบินได้ดีไหม
อืม
แล้วตรงนี้คืออะไรคะ ตรงนี้คือแบบโซนเก็บของพวกเราอุ๊และตรงนี้คือโซน
อืม
และตรงเนี้ยตรงเนี้ยคือละที่ระบายโอ๊ะดู
อืม
เป็นตรงนี้คือที่ระบายระบายอากาศ
อืม
เพื่อไม่ให้มีเชื้อโรค
อืม
โรคดูดูดูตรงนี้ตรงนี้เจ๋งมากโหโอ้
Okay, good.
โอ้แต่เออ
Code it. Okay, that's it. Bye bye.
ตรงนี้เนี่ย
Okay. Oh my gosh.
มันทะลุ
You want to open the door, right? Okay, goodbye.
มาดูข้างในเร็วมาดูข้างใน
Hurry up, hurry up.
โอ้
Oh, nice, nice.
นี่เวลาเอาออกเอายังไงครับผลเสียก็นี่เอาออกได้เลยเห็นไหมอ้าวต้องใส่ดู